สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ วันจันทร์ นะ 1 2 3 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะประจำในวัน จันทร์ที่ 27 กันยายน 2564 นะครับแหมพูดถึงในแต่ละวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วซะเหลือเกิน นะอย่างที่อาจารย์ได้ไป โพสต์ไว้ใน Facebook ไว้ใน YouTube นะครับว่ากาลเวลานั้นเนี่ยมันช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน ทำให้ทุกวันทุกวินาทีของเราเนี่ย นะก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ เจ็บไข้ได้ป่วย นะอายุมากแก่ <laughs> ชีวิตหนอชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็พูดพร่ำถึงแบบว่า เอ๊ะชาติหน้าฉันใดฉันอยากเกิดไปในตระกูลที่ดีมีเงินมีทองมีทรัพย์สิน นะบางคนก็ตั้งจิตอธิษฐานขอเกิด นะให้ดีมีทรัพย์สมบัติครอบครัวร่ำรวย นะเกิดในครอบครัวที่มีเงินมีทองมีแต่ความสุข นะทุกคนนะอยากจะพูดว่าเกิด แต่สำหรับของอาจารย์เนี่ยไม่อยากที่จะเกิด อยากที่จะนิพพานไปเลย นะครับเกิดมาก็มีแต่ทุกข์ เกิดมาก็ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นอยู่แบบทิพย์ดีกว่า นะขอนิพพานไปเลย ถือว่าดีอะนะ ยังไม่ขอเกิดนะมันทุกข์ซะเหลือเกิน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวจะมาพูดถึง อันนี้บอกไปแล้วแรม7ค่ำเดือน10ปีฉลู นะครับในดวงชะตาเนี่ยถือว่าวันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้คุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะสามารถที่จะทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย <coughs> นะครับใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีนะครับก็ ติดต่อมาได้นะจะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับในช่วงนี้งานของอาจารย์ก็เยอะนิดนึงนะหลายท่านที่ติดต่อมาก็รอคิวหน่อยนึงนะครับ บางคนก็รอได้บางคนก็รอไม่ได้นะ ใจเย็นๆหน่อย อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันนะครับสำหรับผู้ที่ฝันในแรม7ค่ำ ถือว่าความฝันเนี่ยจะเป็นจริงตามคำทำนายโดยรวดเร็วด้วยเช่นกัน นะครับ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ นะประจำในวันจันทร์ท่านรักมากนะครับก็จะมีเสน่ห์ดี สระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์เจริญรูปงามดี นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่อยากที่จะมีโชคลาภมีความสำเร็จมีเงินมีทอง ก็ไปตัดผมตัดเผ้าซะไปสระผมสระหัวให้เรียบร้อย นะ จะได้มีโชคลาภออกมาในวันนี้ นะครับ โอเค อันนี้ต่อมาเดี๋ยวจะมาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันต่อเนื่องเลยนะ CMC ประจำในวันนี้ นะครับ <coughs> เป้งนะ ได้ใบที่57นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งจะค่อยๆกลับกลายเป็นเรื่องที่ดี นะครับปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณควรหยิบฉวยโอกาสที่ดีๆนี้ไว้ นะครับแล้วก็ต้องมีความมุมานะมีความพยายามเพื่อความสำเร็จในภายภาคหน้า สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้เนี่ยขอให้ท่านอดทนรอคอยสักระยะหนึ่ง จึงจะประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับในดวงชะตาเนี่ยลืมบอกไปนะลืมบอกไป มีหลายท่านเนี่ยติดต่อมาดูดวงนะครับว่าอยากที่จะทำเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์โซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะที่จะหารายได้เสริมเข้ามาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณอดทนนะครับถ้าคุณตั้งใจที่จะทำงานใน YouTube หรือ Facebook อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะมันก็มีโอกาสที่คุณจะมีรายได้มีนู่นมีนี่มีนั่นเข้ามานะคุณก็ต้องใช้ความอดทน นะครับบอกง่ายๆว่า YouTube เนี่ยนะได้ง่าย นะครับคุณเนี่ยเปรียบเสมือนกับพนักงาน นะทำงานในออฟฟิศ YouTube เนี่ยง่ายสมัครง่าย นะครับแล้วก็ทำได้ง่ายด้วย ขอให้คุณอดทน แต่ถ้าคุณทำผิดอย่างเช่นละเมิดลิขสิทธิ์หรือไปทำอะไรสิ่งที่ผิด อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ <laughs> ไม่ต้องอุทธรณ์ <laughs> มันอาจจะมีก็ได้ นะเพราะฉะนั้นพยายามผลิตสื่อหรือทำคลิปของตัวเองออกมาดีที่สุดไม่ควรที่จะไปลอกเลียนแบบหรือไปก๊อปปี้ใครไม่ควร นะครับบางคนบอกทำไปแล้วเนี่ยโอ้ยยอดเหม็นขึ้นเลยไม่มีคนเข้ามาดูนู่นนี่นั่นนิ่งสงบ นะคุณต้องอดทนนะครับแรกๆเนี่ย คุณไม่ต้องสนใจเลยว่ายอดจะเท่าไหร่นู่นนี่นั่นทำไปเรื่อยๆ นะ 3-6 เดือนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับของอาจารย์เนี่ยรู้สึกว่าถ้าได้หลักแสนเนี่ยก็ประมาณปีกว่าๆแค่นั้นเอง นะปีกว่าๆก็ได้แล้วแสนกว่านะ เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะ200,000 <laughs> โอเค นะขอให้คุณอดทนนะครับออนไลน์พวกนี้มันเป็นการปลูกต้นไม้สักอะนะปลูกไม้สัก พอคุณมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยโอ้ยสบายแล้ว นะแต่ขอให้คุณอดทนเท่านั้นเอง นะครับ โอเค อันนี้ในเรื่องของความรักคุณต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับและนิ่งสงบ นะความรักของท่านก็จะมีความสุข ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ถือว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดี นะครับแต่ท่านควรที่จะต้องใจเย็นๆและรอบคอบในการตัดสินใจให้มากนะครับ ในด้านของการสมัครงานเนี่ยถือว่า ท่านจะต้องอดทนรอคอยนะแล้วคุณจะได้งานทำตามที่คุณต้องการ นะครับคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่าจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ ในเรื่องของสุขภาพนะครับดวงสุขภาพของท่านเนี่ยก็ถือว่า อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านเนี่ยที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยท่านจะต้องรักษาให้ดี นะครับอาการของท่านก็จะหายเป็นปกตินะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ ทางหู นะจมูกกระเพาะอาหารและลำไส้ นะครับก็เรียกว่าอะไรนะ คอหูจมูกใช่ไหมหูคอจมูก <laughs> ประมาณนี้แหละ แหมระบบทางเดินหายใจนู่นนี่นั่น นะครับอย่างเช่นถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้น่ะเป็นหวัดประจำ นะอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นภูมิแพ้นะภูมิแพ้ความสวยนะ เป็นหวัดประจำชึบฟุดฟัดฟุดฟัด นะคือคนที่เป็นไข้หวัดเนี่ยถ้าเป็นหวัดธรรมดาใช่ไหมหวัดธรรมดามันก็จะมีลักษณะ น้ำมูกหรือเสมหะเนี่ยมันก็จะเป็นออกลักษณะขาวใส นะขาวใสหรือขาวขุ่นนะเนี่ยหวัดธรรมดาไม่เป็นไรหรอก นะแต่ถ้าเป็นหวัดติดเชื้อเนี่ย เสมหะหรือ ของคุณเนี่ยมันจะออกเป็นสีเขียว พอถ้าเสมหะคุณเป็นสีเขียวเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าคุณติดเชื้อแล้ว อาจจะเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ประมาณเนี้ยแล้วก็ต้องรีบดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องใช่ไหม แต่หวัดโควิดก็ไม่รู้นะว่าเสมหะหรือน้ำมูกคุณมันจะออกเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ นะสีชมพูเหรอนะ <laughs> สีชมพูหรือสีเลือด <laughs> อันนี้ไม่รู้นะต้องถามคนที่เคยเป็นน่ะแต่ต้องไปถามคนที่เคยเป็น โควิดเนี่ยว่าเอ้ยเสมหะน้ำมูกสีอะไรวะ นะมันจะเขียวไหมหรือเป็นสีอะไรนะ โอเคนะครับอันนี้บอกแล้วเดี๋ยวจะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันเลยนะครับว่าดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นในให้เว้นสีแดงแดงเป็นการากินีสัญจร นะครับการากินีก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วเคราะห์กรรมสิ่งที่เสียไปศัตรูมีปัญหามันก็ไม่ดี นะสีที่ดีสุดก็คือสีเหลืองขาวม่วงส้มแล้วก็ฟ้า นะครับในดวงชะตาก็ วันนี้ สีที่ดีสุดก็คือสีม่วงนะสีม่วงดีสุด นะครับเพราะฉะนั้นอะไรออกม่วงๆอ่ะนะ วันนี้ก็สระผมได้ใช่ไหมคุณก็สระแฟซ่า <laughs> ทองอาชัน เอ๊ะม่วงวะ นะ อันนี้แหมโบราณมากเลย แล้วก็นะครับคนเกิดวันเสาร์ดีอยู่แล้วนะมีโชคลาภนู่นนี่นั่นนะครับวันอาทิตย์ไม่ดีในดวงชะตาของคุณต้องระวัง ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยถือว่าในเรื่องของการเจรจาติดต่อพูดคุยต่างๆเนี่ยคุณก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ คนเกิดวันอังคารให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคการผ่าตัดนะ อาการหนักประมาณนี้อุบัติเหตุนะครับรถชนต้องระวังให้มาก เครื่องจักรเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็กล้ามเนื้อภูมิแพ้ด้วยนะอย่างที่บอกไป นะครับภูมิแพ้เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณก็ ดูแลตัวเองนะไปฉีดวัคซีนนู่นนี่นั่นก็ไปฉีดซะ นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดคุณก็ดูแลตัวเองให้มาก แล้วบางคนก็อาจจะไปสรรหาสมุนไพรนู่นนี่นั่น นะมาบำรุงร่างกายให้ มี ภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับแต่ถ้าสมุนไพรพวกนี้มันก็ต้องใช้ระยะเวลานะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปก็ต้องทานอย่างต่อเนื่องนะสมุนไพร นะครับ โอเคอันนี้ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันที่คุณจะมีความมั่นคง นะมีเงินมีทองมีรายได้เข้ามาที่ดีมีความสุขกินอิ่มนอนหลับ นะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก นะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจก็ตามก็ทำให้ดีที่สุดละกัน นะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย นะไม่ว่าดาวอะไรก็แล้วแต่ถ้ามาเป็นอุตสาหะเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยมันไม่ได้ดังใจคุณหรอก นะครับต้องทำให้ดีที่สุดอย่าไปคิดมากนะต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา นะครับ ทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นที่ดีประจำในวันนี้ เพราะฉะนั้นในอิทธิพลของดวงดาวนะครับในวันนี้ที่ดูมาเนี่ยนะ ในแต่ละวันที่จะดูเนี่ยก็จะดูแบบอาการหนักๆนะ ติดพิษไหมมีปัญหาอะไรไหมนะแต่ในวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะดูแบบ ละเอียดนะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์คุณ วันนี้ไม่ดีใช่ไหม นะแต่ผู้ใหญ่ก็ยังโอเคกับคุณอยู่ นะคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์ในตัวเองในเรื่องการติดต่อเจรจาประสบผลความสำเร็จ คนเกิดวันอังคารถือว่าคุณเนี่ยจะมีความขยันขันแข็ง นะครับไม่เลือกอาชีพหนักเอาเบาสู้คุณทำอะไรคุณจะทำอย่างเต็มที่ นะต่อมาคนเกิดในวันพุธ กลางวันเนี่ยถือว่าคุณจะมีความรู้ความสามารถที่ดีนะครับเพิ่มเติมคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่า คุณก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับผู้ใหญ่ก็โอเคคุณ คนเกิดวันศุกร์ นะคนเกิดวันศุกร์ก็ขยันเหมือนกันเมื่อคนวันอังคารนะในดวงชะตา คนเกิดวันเสาร์คุณอาจจะมีความคิดที่ขัดแย้ง นะครับในตัวเองเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำ คนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าวันนี้คุณก็จะมีความเชื่อในสิ่งต่างๆนะครับบางทีถ้าคุณเชื่อในสิ่งใดแล้วเนี่ยคนที่จะมาห้ามปรามก็คุณคนไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของตัวคุณเอง นะครับนะความโลภโกรธหลงนู่นนี่นั่น นะต่อมาชาวลัคนาราศีเมษถือว่าดาวการงานวันนี้ดีสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับงานเก่าๆก็จะส่งผลดีกับคุณการเงินคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพที่ไม่ดีก็ต้องระวัง นะคุณมีเกณฑ์การจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับเรากล้ามเนื้อภูมิแพ้อยู่ดีก็ป่วยนะ ระวังนิดนึงนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานเนี่ยถือว่าอาจจะเหนื่อย นะครับก็ต้องใช้ความอดทนให้มาก นะในด้านของการเงินวันนี้ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จ นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัย นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนนะราศีเมถุนในเรื่องงานเนี่ยกรรมะสุภาคุณดีอยู่แล้ววันนี้ก็มั่นคง นะครับการเงินเนี่ยของคุณจะมีอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เคล็ดลับของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ต้องคิดดีทำดีพูดดีคิดอะไรที่เป็นประโยชน์ นะครับ ประโยชน์ส่วนรวม ที่เป็นสิ่งที่ดีเงินจะเข้ามาคุณแน่นอน ส่วนในเรื่องของ ความรักนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาความรักคุณก็จะมีความสุขดีคนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้ นะครับ ในด้านของการเงินวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงคุณเนี่ยก็จะมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะทั้งรับและจ่ายก็ต้องระวังนิดนึงการงานก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับ ความรักของคุณคนรักคู่ครองก็จะช่วยเหลือในเรื่องงานในระดับหนึ่ง นะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดวงคุณในวันนี้ก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบไม่มาก วันนี้คุณอุบัติเหตุก็ต้องไม่ประมาท นะแต่ในวันนี้คุณจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณเนี่ยได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับ ในด้านการงานเนี่ยก็ถือว่ามั่นคง ถ้าคุณติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับ ในด้านของโชคลาภก็ยังไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่ในดวงชะตาคุณ นะระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ในดวงคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกดวงคุณเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเงินและการงานก่อน งานไม่ค่อยดีในวันนี้ต้องระวังนะครับ ในเรื่องของผลประโยชน์อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงสักเท่าไหร่ นะครับ การเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับ ก็อย่าไปคิดมากนะ ค่อยเป็นค่อยไปดีที่สุด ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงคุณในเรื่องของการงาน วันนี้เนี่ยดาวพุธของคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับ ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะอาจจะมีเรื่องเสียหายเพราะฉะนั้นทำประกันในเรื่องของงานไว้นิดนึง นะการเงินมีโชคลาภทางการเงินเก่าๆเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรคุณก็จะมีโชคลาภด้วยเช่นกัน นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนส่งเสริมดีนะครับในดวงคุณเนี่ย ส่วนในเรื่องของเครดิตนะหรือความน่าเชื่อถือก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย อาจจะมีเรื่องเสียหาย การงานได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับ จากผู้ใหญ่ผิวสองสีนะขาวเหลืองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงคุณวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามีรายได้เข้าที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะการงานเนี่ยก็มีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงระวังสุขภาพร่างกายจะส่งผลในเรื่องของงานของคุณด้วย นะครับ เพื่อนฝูงก็ไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงคุณเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ คุณจะมีรายจ่ายมาก มีอุปสรรค งานคุณก็ต้องอดทน นะครับการเงินก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะในดวงชะตาของคุณให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองนิดนึง นะครับ นะแล้วก็ อุปสรรคปัญหานี่ก็จะมีเข้ามานะก็ต้องระวังไฟดูดไฟช็อตด้วยของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้ว นะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบ ใบที่1นะครับ ชุบใบที่2นะ ชุบใบที่3โอเค ให้เวลา10วิเริ่มเจ๊งของชาสีของสีขวยก็จับคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า คุณได้9เหรียญ9เหรียญนะเพราะฉะนั้นดวงคุณในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ดีอยู่นะครับไม่ได้มีอุปสรรคอะไรการเงินก็ดีคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะประสบผลความสำเร็จ ความรักก็ยังไม่คาดหวังอะไรมากมายยังโสดอยู่นะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ครับ3ดาบ มีปัญหาอุปสรรคเจ็บป่วยนะครับต้องระวังนิดนึงความรักก็มีปัญหาด้วยเช่นกัน นะมีเรื่องเสียทรัพย์การงานในหุ้นส่วนอาจจะมีปัญหากับคุณด้วยนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้พบ2ไม้เท้านะเพราะฉะนั้นดวงคุณในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายนี่ก็จะเป็นผลดีประสบผลความสำเร็จ นะครับทั้งส่งออกในและต่างประเทศการเงินก็จะมีผลกำไรที่ดีเข้ามาความรักก็มีโอกาสด้วยเช่นกันของคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์นะครับเดี๋ยวก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ